สวัสดีครับ wanlop พาเลาะครับ วันนี้ไม่ได้พาไปเลาะไหนครับ แต่จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยน background ข้างหลังครับ ให้เป็นรูปต่างๆ ง่ายๆครับ ด้วยแอป kinemaster สำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ก็มีนี่ครับ ผ้าครับ ปกติจะใช้เป็นผ้าสีเขียวครับ แต่วันนี้เราไม่มีใช้สีน้ำเงินแทนได้ครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูวิธีทำกันเลยครับ
ครับตอนนี้ผมก็มาที่แอป kinemaster แล้วครับ เราไปที่โปรเจกต์ใหม่ครับ เลือกอัตราส่วน สิบหกต่อเก้า ครับ จากนั้นคลิกที่ Media เสร็จแล้วไปเลือกภาพพื้นหลังที่เราต้องการใช้ครับ โดยจะใช้เป็นภาพนิ่งหรือวิดีโอก็ได้ครับ ในตัวอย่างนี้ผมขอใช้เป็นภาพนิ่งครับ เราจะใช้ภาพเดียวหรือหลายๆภาพก็ได้ครับ เดี๋ยวเราลองสักสัก สามสี่ ภาพครับ หลังจากเลือกได้ครบแล้วติ๊กถูกต้องครับ จากนั้นมาที่เริ่มต้นครับ คลิกที่ Layer ครับ คลิก Media จากนั้นเข้าไปเลือกวิดีโอที่เราต้องการเปลี่ยนภาพพื้นหลังครับ จากนั้นลากขึ้นมาให้เต็มหน้าจอครับ โอเค เสร็จแล้วไปที่โคมาคลีครับ คลิกเปิดครับ จากนั้นปรับอัตราส่วนความคมชัดครับ ให้ภาพที่ตัวเป็นตัวเราครับ เป็นสีขาวทั้งหมดครับ ลองดูที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ จากนั้นปรับความทึบของพื้นหลังครับ จาก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เพิ่มขึ้นมาเป็น หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ ให้เป็นให้พื้นหลังที่เห็นเป็นสีดำทั้งหมดครับ เราลองขยับอีกทีหนึ่งครับ โอเคครับ ลองดูที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ หกสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ จากนั้นคลิกถูกต้องครับ ไปชมตัวอย่างวิดีโอกันเลยครับ
สวัสดีครับ wanlop พาเลาะครับ วันนี้ไม่ได้พาไปเลาะไหนครับ แต่จะพาเพื่อนๆมาเปลี่ยน background ข้างหลังครับ ให้เป็นรูปต่างๆ ง่ายๆครับ ด้วยแอป kinemaster เสร็จเรียบร้อยครับ แค่นี้เราก็มีวิดีโอที่มีพื้นหลังสวยๆแล้วครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ